คิดได้ติดต่อสื่อสารแก่ข้าพเจ้าไปติดต่อแก่ผู้นั้นผู้นี้ ถ้ามีชื่อมีนามเอ่ยชื่อเอ่ยนามถ้าไม่มีชื่อมีนามก็หมายถึงว่าคนทั้งหลายทั่วไป หญิงก็ดีชายก็ดี แล้วก็ขอครูบาอาจารย์ได้ดลดัดนำพาต่างๆทีนี้พอเริ่มเปิดตลับว่านโมสามจบใหม่เริ่มมาแต่ที่ปุ่มกลางแล้วก็อธิษฐาน ว่าไปอธิษฐานลากไปลากไปพอมันจะชิดปุ่มกลางก็ยกมือเผยลากผ่าน
อย่างนี้
รอบเดียว อ่า ซ้ายไปขวา
อ๋ออ๋อ วนวนอย่างนี้
มันจะมีชายสามนิ้วอันนี้คนทั้งหลายทั่วไป อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง ถ้าเราไปติดต่อกับหญิงหรือชายก็เลือกเลือกตามส่วนนี้
ตลาด
ใช้ได้วันหนึ่งไม่เกินสองครั้ง
ครับ
คำว่าสองครั้งหมายถึง เราออกจากบ้านไปใช่ไหมครั้งแรกพอแต่งตัวต่างๆเสร็จสับเรียบร้อยถ้าเสร็จกิจธุระต่างๆแล้วกลับบ้านนั่นคือหมด ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างด่วน แล้วค่อยแต่งตัวใหม่สวยใหม่ ถ้าถ้าเราแต่งตัวแล้วไม่ต้องถือไม่ต้องพกติดตัวไป
ครับ
ก็แต่บางๆแค่พอติดหัวก็หัวก็ได้